สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทั่วทุกมุมโลกนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เอ็ม โอ เชียงใหม่แกงโฮ Siam Variety ครับ คลิปนี้นะคะ พอดีโอ๊ตขับรถผ่านมาที่ เอ่อ หลังศาลากลางนะครับ หลังศาลากลาง ศาลากลางหรือว่าหลังนะครับ อยู่ด้านหลังของศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้จะเป็นถนนเลียบคันคลองนะครับ ซึ่งจะถนนเส้นนี้นะครับ ตั้งแต่อำเภอแม่ริมไปจนถึงอำเภอเมืองนะครับ แล้วก็อำเภอหางดงไปจนถึงสันป่าตองและลำพูนได้เลย ทะลุถึงลำพูนได้เลยนะครับ ถนนสายนี้นะครับ คือสะดุดตานะคะ วันนี้นะครับ ชาวเชียงใหม่นะครับ รวมใจเป็นเจ้าภาพนะครับ ในการแข่งขันฟุตบอลหญิง ชิงแชมป์โลกเลยนะครับ สุดยอดมากๆนะครับ ก็คือจะมาจัดที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้มาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเชียงใหม่ก็เป็นเจ้าภาพนะครับ พอดีนะครับโอ๊ตเห็นนะครับ สะพานลอยนะครับ ใหญ่มากนะครับ คือเพิ่งเคยเห็นสะพานลอยที่มี อ่า ให้กับวีลแชร์ด้วยนะครับ ที่นี่ ตอนนั้นนะครับโอ๊ตได้มางานที่อบจ.จัดนะครับ งานอบจ.ศูนย์ราชการด้านหลังนี้ก็จะมีบ่อยครั้งนะครับ ที่อบจ.หรือว่าคอนเสิร์ตหรือว่างานกาชาด งานประจำปีงานฤดูหนาวต่างๆ ก็จะจัดในบริเวณตรงนี้นะครับ ลานกว้างๆตรงนี้นะครับ คลิปนี้นะครับโอ๊ตก็อยากจะรีวิวนะครับ เห็นนะครับช่องอ่า YouTube นะครับ สปป.ลาวนะครับ แล้วก็ชาวต่างชาติหลายๆช่องมักจะรีวิวนะครับ สิ่งดีๆนะครับ ในประเทศไทยนะครับ คลิปนี้ก็โอ๊ตอยากให้เห็นนะคะว่าวันนี้นะครับ เชียงใหม่เองก็พัฒนานะครับโอ๊ตเชื่อได้เลยว่านะครับ ทุกๆจังหวัดนะครับ ในประเทศไทยเราก็พัฒนานะครับ แม้ว่าตอนนี้เราจะเกิดภาวะนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านของเราคือเขมรนะครับ เขาก็จะรุกรานลุกล้ำเขตอ่าประเทศไทยของเรานะครับ แล้วก็ยั่วยุต่างๆนานา แล้วพยายามที่จะแข่งขันเรานะครับ แต่ว่าด้วยรูปธรรมนะครับ แข่งไม่ได้อยู่แล้วนะครับ คือตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นสะพานนี้นะครับ เขาจะห่วงใยนะครับ แล้วก็ความปลอดภัย แล้วก็ให้ความสะดวกกับผู้ทุพพลภาพนะครับ หรือว่าบางคนนะครับที่ผู้ทุพพลภาพเขาก็จะใช้วีลแชร์ได้ด้วยตัวเองนะครับ หรือว่าถ้าเป็นคนแก่นะครับ ก็จะมีลูกหลานคอย คอยดูแลแล้วก็เข็นให้นะครับ นี่นะครับเขาก็จะทำทาง ถามว่า จะใช้ตอนไหนใช่ไหมครับแต่ว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับอาจจะแลดูเหมือนทำไว้แล้วจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึง ความพัฒนา การพัฒนาของประเทศไทยนะครับแล้วก็ ความเอาใจใส่นะครับของรัฐบาล ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับประเทศไทยนะครับ ถ้าเราเทียบกับเพื่อนบ้านหรือว่า สิบเอ็ด ประเทศอาเซียนนะครับไทยเราก็ โดดเด่นในเรื่องของสาธารณูปโภค นะครับแล้วก็ในเรื่องของถนนหนทาง ต่างๆนะครับ คือเรียกได้ว่าอันดับต้นๆของอาเซียนเลยทีเดียว นะครับอาจจะเหมารวมไปถึงเอเชียเลยก็ว่าได้นะครับ ดูสิครับสะพานลอยนี้แบบ ทาสีชมพู พิงค์เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ เขาก็ห่วงใยความปลอดภัยนะครับก็มีตะแกรง นะครับ แบบนี้ แล้วก็เหมือนกับว่า กันนกด้วยนะครับ ก็เป็นสะพานลอยที่ค่อนข้างยาวนะครับแล้วก็ใหม่นะครับเพราะว่ามารอบก่อนยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ซึ่งวีลแชร์นะครับ ก็สามารถจะใช้ได้ด้วยนะครับ นี่นะครับก็บรรยากาศดีนะครับคือ ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลนครพิงค์ นะครับแล้วก็ไปทางนู้นนะครับ ตรงไปแล้วก็อีกนิดเดียวนะครับก็จะเป็นห้วยตึงเท่านะครับห้วยตึงเท่าก็คือ อ่าบึงใหญ่ๆนะครับที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วด้านหลังนี้ก็จะเป็นศูนย์ราชการทั้งหมดกว้างมากนะครับแล้วก็ปรับปรุงพัฒนานะครับเดี๋ยววันหลังโอ๊ตมารีวิวในศาลากลางนะครับเมื่อกี้ขับรถลัดผ่านมา กว้างมากมีที่จอดรถเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าศูนย์ราชการ ย้ายมาจากที่หลังสามกษัตริย์ แล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้หลายหลายปีแล้วนะครับ น่าจะมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับก็เลยมีเป็นศูนย์ราชการเป็นศาล นะครับกรมที่ดินต่างๆก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับซึ่งกว้างมากนะครับ บรรยากาศดีเดียวทีเดียวนะครับแล้วนะครับที่โอ๊ตได้บอกกับ เอฟ ซี นะครับในคลิปที่แล้วนะครับก่อนหน้านั้นว่า เชียงใหม่นะครับได้มี